สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะครับ กล้องบันทึกนะครับ เป็น Mio นะฮะ Mivue 786 นะครับเป็นตัวนี้นะฮะ คันนี้เนี่ยติดตั้งในรถPorsche Macan นะครับปี 2019 นะฮะ ติดตั้งกล้องหน้านะฮะกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอทัชสกรีนนะฮะ สามารถสลับมุมกล้องได้นะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะอันนี้เป็นด้านหน้ากดอีกทีอันนี้เป็นด้านหน้าอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม โอเคหลังจากติดตั้งแล้วนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยติดผ่าน เขาเรียกว่ากล่องฟิวส์นะฮะซึ่งจะอยู่ด้านข้างของรถนะครับผม ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปตัดต่อสายไฟของรถเลยนะครับผมใช้เป็นฟิวส์ tap เสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็เดินสายนะครับผมเข้าไปใต้หลังคานะครับผม เข้าไปใต้หลังคาแล้วก็ลงมาที่เสา A นะฮะด้านหน้านะครับ แล้วก็ลงมาที่กล่องฟิวส์ อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังไอ้กล้องหลังกล้องด้านหลังเนี่ยจะติดอยู่ที่กระจกด้านหลังนะฮะ ก็จะเดินสายตามหลังคาไปนะครับผม เดิน ก็จะนะฮะ เป็นกล้องตรงนั้นแล้วฮะแล้วก็มีสายเดินมาตามใต้หลังคานะฮะตามขอบประตูมานะครับ เพื่อ เป็นการเซฟนะครับผมไม่ถอด อะไรเยอะนะครับถอดน้อยมากนะฮะ แล้วก็รถไม่ช้ำนะครับ โอเคหลังจากติดตั้งแล้วก็ เรียบร้อยครับผมไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรนะฮะ